มนุษยชาติ ยังจดจำวันนั้นได้ ความน่าสะพรึงกลัวที่ถูกพวกมันปกครอง และความอัปยศเฉกเช่นถูกขังอยู่ ในกรงนก
ทุกคนเตรียมประจำบาน ศัตรูมีแค่ตัวเดียวจัดการมันให้ได้และที่นี่จะกลายเป็นฐานนอกกำแพงแห่งแรกของมนุษยชาติ ใกล้เข้ามาแล้ว แยกเป็นห้ากระบวนทัพตามแผน ส่วนพวกเราจะล่อมันให้เอง หน่วยจู่โจมย่อยใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติ พวกเราจะโจมตีมันจากด้านข้าง สำนึกพลังของมนุษยชาติซะ ตายซะเถอะ
ตอนที่หนึ่งแด่เธอในอีก สองพัน ปีจากนี้
ฮะ ฮะ อ้าวเอ๊ะมิคาสะ
กลับบ้านกันเถอะนะ
ทำไมถึงอยู่นี่
เธอหลับลึกแล้วยังสลึมสลืออยู่เหรอ
เปล่า ฉัน ฝันเห็นอะไรที่มันยาวนานเอามากๆทำไมฉันถึง นึกไม่ออกเลยนะ
เอเรน ทำไมถึงร้องไห้
เอ๊ะ
จงฟัง กำแพงนั้นถูกสร้างขึ้นด้วยความปราดเปรื่องของพระเจ้า กำแพงนี้เป็นงานของพระองค์ท่าน แม้จะเป็นดวงวิญญาณของใครก็มิอาจดูหมิ่นได้
อย่าไปบอกใครนะ เรื่องที่ฉันร้องไห้
ไม่บอกหรอก แต่ว่า น้ำตาไหลออกมาโดยไม่มีสาเหตุนะให้คุณลุงตรวจดูดีกว่าไหม
พูดบ้าๆ เอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อเนี่ยนะ
ร้องไห้เรื่องอะไรเอเรน
คุณฮันเนส
ถูกมิคาสะโกรธเอาหรือยังไงนะ
ฮะ ผมจะร้องไห้ทำไมล่ะ เหม็นเหล้าจริง
มันก็ปกติดีนี่
ตั้งวงดื่มอีกแล้ว
เธออยากจอยด้วยไหมล่ะ
ไม่ครับ เรื่องงานล่ะ
อ๋อวันนี้ฉันเป็นเวรเฝ้าประตู ก็มันต้องเฝ้าตรงนี้ทั้งวันน่ะคอก็เลยแห้งแล้วก็ท้องไส้ก็กิ่วด้วย แค่ตั้งวงดื่มเหล้ากันนิดๆหน่อยๆนะ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่นะ
ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจะสู้ไหวเหรอครับ
ฮะ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรล่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว ก็ตอนที่เจ้าพวกนั้นมันพังกำแพงแล้วบุกเข้ามายังไงล่ะครับ
เอาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเลือกดูได้
ไม่เอา
โอ้ยโอ้ยเอเลนเรื่องแบบนี้อย่าโวกเวกโวยวายสิ
<laughs> ลูกชายของคุณหมอร่าเริงจริงนะ ถ้าพวกมันพังกำแพงเข้ามาก็ตั้งสติให้ดีล่ะ แต่ว่านะ ร้อยปีที่ผ่านมาก็ไม่เห็นจะเกิดเรื่องอะไรเลยนี่
แต่ว่า เวลาที่เราวางใจกับมันเป็นเรื่องอันตรายคุณพ่อผมบอกมา
มันก็จริงนั่นแหละ ที่หมอเยเกอร์บอกก่อนหน้านี้เขาได้ช่วยเหลือเมืองนี้จากโรคระบาดเอาไว้ได้ เขามีบุญคุณกับเมืองนี้อยู่มากแต่ว่านะไททันนะมันคนละเรื่องกันเลย ฉันเห็นพวกไททันเพ่นพ่านรอบนอกของกำแพงตอนที่ฉันซ่อมบำรุงอยู่เหมือนกันน่ะนะ ทหารอย่างฉันนึกไม่ออกว่าพวกมันจะทำอะไรกับกำแพงที่สูงห้าสิบเมตรได้หรอก
งั้น พวกคุณไม่คิดจะสู้กับมันงั้นเหรอครับ
ไม่ละ
อะไรกันเนี่ย งั้นก็เลิกเรียกตัวเองว่ากองกำลังรักษาการเป็นกุลีซ่อมกำแพงเถอะ
ฮ่าฮ่าเป็นคำล้อเลียนที่ใช้ได้ อ่าแต่ว่านะเอเรน การที่ผู้คนจะได้เห็นทหารสู้ก็ต้องพยายามที่เกิดเหตุฉุกเฉินและที่พวกเราสำมะเลเทเมากันแบบนี้เพราะทุกคนอยู่กัน อย่างสงบสุขไม่ใช่เหรอ
จริงอยู่ พวกเราจะไม่ออกนอกกำแพงตราบที่ ยังกินและนอนอย่างสุขสบาย แต่ว่าการอยู่แบบนี้ ไม่ต่างจากหมูในฟาร์มเลย
อ๋อ
เด็กนี่พูดถูกแผงเลย
ไม่เหมือนอย่างที่แกทำเลยนะฮันเนส
อ๋ออ๋อคงใช่ นี่ เอเรน
พี่ลึกคนจริงๆเลยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเจ้านั่น ต้องการที่จะเข้าทีมสำรวจนะ
เอเรน ฉันว่าเธอตัดใจเรื่องทีมสำรวจจะดีกว่านะ
ว่าไงนะเธอคิดว่าทีมสำรวจงี่เง่าเหรอ
จะบ้าหรือปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ฮะ นั่นไงทีมสำรวจกลับมาแล้ว ประตูเมืองก็เปิดแล้วด้วยชัยชนะของวีรบุรุษไปกันเถอะมิคาสะ
แล้วมันยังไง
โถ่เอ้ยไม่เห็นเลยแฮะ
ดูสิ อืม อ่า
นั่นสินะน่าสงสัยจังเลย
ถ้าใครจะหาคำตอบได้มาจากไหน ดู อ่า
อะฮะ
อ่า ใคร
เออฮะ
กลับมากันแค่นี้เอง
คงจะถูกกินละมั้ง นี่แหละคือผลที่ออกไปนอกกำแพง
โมเสส โมเสส ลูกชายฉันโมเสสน่ะฉันหาเขาไม่เจอลูกชายฉันอยู่ที่ไหนเหรอ
คุณแม่ของโมเสสเหรอครับ ถือมาให้ทีสิ
ฮะ ฮะ ฮะ
เราพาเขากลับมาได้แค่นี้เลยครับ
แต่ว่าลูกชายฉัน ทำคุณประโยชน์เอาไว้สินะ
เออ
ถึงแม้จะไม่ได้สร้างชื่อหรือเกียรติยศใดๆแต่การตายของเขาจะเป็นแรงผลักดันในการตอบโต้ของมนุษยชาติใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เออ อ๋อ ไม่สิ การสำรวจในครั้งนี้น่ะ พวกเราไม่ได้ ครั้งนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ผลลัพธ์อะไรสักอย่างกลับมาเลย ผมเป็นคนที่ไร้ความสามารถเหมือนผมส่งทหารไปให้มันฆ่า แล้วก็ไม่สามารถจะตรวจสอบ ตัวตนที่แท้จริงของพวกมันไม่ได้เลยสักอย่าง
อืมใช่ น่าเศร้าสุดๆไปเลยนะ
ร้ายแรงนั่นเนี่ย แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเหยื่อเพื่อให้พวกมันสวาปามเลยนี่นะ
โอ้ย
โอ้โหเจ็บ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  นี่ทำอะไรเนี่ยฮะเจ้าเด็กเว้น
อะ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  ทำอะไรน่ะมิคาสะ
เฮ้ยเก่งจริงอย่าหนีสิ
มิคาสะพอได้แล้วนะ ทำอะไรของเธอเดี๋ยวฟืนก็หักหมดหรอก
เอเรน เปลี่ยนใจที่อยากจะเข้าทีมสำรวจ แล้วหรือยัง
ฮะ ช่วยฉันเก็บหน่อยเถอะ
ไม่เยอะจนต้องช่วยนี่
กลับมาแล้วครับ
ยินดีต้อนรับจ้า โอ้โหเอเรนแม่แปลกใจที่วันนี้ลูกรวบรวมฟืนได้เยอะ
อ๋อครับ กิ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรเหรอครับ
หูลูกแดงแจ๋เลยลูกกำลังโกหกสินะ มิคาสะช่วยลูกด้วยไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ นี่พ่อจะไปข้างนอกเหรอ ไปทำงานน่ะ
ใช่ พ่อไปตรวจไข้ในเมืองชั้นในอีกสองสามวันถึงจะกลับ
อืม
เอเรนน่ะ เขาอยากเข้าทีมสำรวจค่ะ
เออเออมิคาสะอย่าบอกสิ
เอเรน
เออ
นี่ลูกคิดอะไรของลูกเนี่ย
เออ
รู้ไหมว่าเหล่ามนุษยชาติที่ออกไปนอกกำแพงน่ะตายไปเท่าไหร่แล้ว
ผมรู้แล้วครับ
ไม่รู้หรอก
เอเรน
เออ
ทำไมลูกถึงอยากออกไปข้างนอกล่ะ
อยากรู้จักโลกภายนอก ผมไม่อยากอยู่กำแพงนี้ไปชั่วชีวิต โดยที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกภายนอกเลยนี่ครับ ยิ่งกว่านั้น ถ้าไม่มีใครสักคนสานต่อเรื่องนี้แล้ว ชีวิตของคนที่ตายไปจนถึงตอนนี้ก็สูญเปล่าหมดสิครับ
นั่นสินะ
เออฮะ
เรือจะออกแล้วพ่อไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ ช่วยฉันเกลี้ยกล่อมเอเรนก่อน
คาร่า ไม่มีอะไรที่จะห้าม ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ได้หรอกนะ เอเรน
เออ
ถ้ากลับมาแล้วจะให้ดูห้องใต้ดิน ที่เก็บเป็นความลับมาตลอด
เฮ้ยจริงเหรอครับ ไปดีมาดีนะครับ
แม่ไม่อนุญาต
เออฮะ
ที่จะทำตามทีมสำรวจงี่เง่านั่น
ฮะงี่เง่าเหรอผมกลับมองว่าผู้คนที่พอใจกับการใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มแบบนี้งี่เง่ากว่าอีก
เอเรน มิคาสะ เด็กคนนั้นชอบเสี่ยงอันตราย เวลามีปัญหาเราสองคนต้องช่วยกันนะ
ค่ะ
ฮ่าเป็นอะไรเจ้านอกรีด ถ้าเจ็บใจนักก็สวนหมัดเหมือนปลาเกียวเซ่
ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะฉันไม่ทำตัวเหมือนกับพวกนายหรอกนะ
ห้ามอะไรฟะ
คุณน่ะยอมรับว่าที่ผมพูดเป็นความจริงแล้วนะสิ พอเถียงสู้ไม่ได้ก็เลยจะใช้กำลัง แบบนั้นเท่ากับว่าคุณแพ้ผมแล้วไม่ใช่เหรอ
ดูหน่อยปากดีปากดี
เงียบปากเลยเด็กปากมอม
หยุดเดี๋ยวนี้
ฮะฮะใครใครใคร
เอเรนเหรอ
เจ้าบ้านั่นมันกลับมาอีกแล้ว
ไง
ซัดด้วยศอกบัวขาวเลยอ่ะฮะเฮ้ยมิมิคาสะมาด้วยล่ะเยอะ เอาไง อยู่ไม่ได้อะเห็นดีกว่า
โอ้ยแค่เห็นฉันก็หนีหางจุกตูดไปเลย
ไม่หรอก มันหนีเพราะเห็นมิคาสะต่างหากโอ๊ย
นี่เป็นอะไรไหมอามิน
ผมน่ะยืนเองได้
อ๋อ งั้นเหรอ
แล้วก็นะ พอบอกไปว่ามนุษยชาติควรออกไปโลกภายนอกมากกว่า เลยโดนต่อยแล้วถูกหาว่านอกรีต
บ้าจริงนี่ ก็แค่อยากออกไปข้างนอกทำไมถึงมองเราอย่างเย็นชาด้วย
ก็แง่ล่ะ เพราะพวกเราอยู่กันอย่างสงบในกำแพงมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะ ถึงพวกเราจะไม่ออกไปข้างนอก พวกมันก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะเข้ามาในกำแพง แล้วทางราชสำนักเองก็ สั่งห้ามสนใจโลกภายนอกซะด้วยสิ
ชีวิตของเราเลือกเดินเองได้นี่แหละทางของฉัน
ไม่ได้เด็ดขาด
เออ
ไม่ได้
แล้วเธอไปฟ้องพ่อกับแม่ฉันทำไมกันน่ะ
โอ้
จำไม่ได้ว่าจะร่วมมือนะ
เออแล้วเป็นไงบ้าง
เออ ก็ โดนจัดหนักเลยล่ะ
เฮ้ย อย่างนั้นเหรอ แต่ฉันคิดว่า คนที่เชื่อว่าจะอยู่อย่างปลอดภัยภายในกำแพงนี้ไปตลอดก็มีอยู่เยอะแล้วนะ
แม่จ๋า
แม้ว่ากำแพงจะไม่ถูกทำลายมาตลอดหนึ่งร้อยปี จนวันนี้ก็ไม่มีอะไรรับรองได้ว่า มันจะไม่ถูกทำลาย
อะไรอะไร
แผ่นดินสะเทือน
โอ้ย
อะไรนะ
ระเบิดเหรอ
เฮ้ยทางนั้นทางนั้น
มันสะเทือน
ไปดูไปดูไปดูกันทางนั้นอ่ะ
นี่อามิน เกิดอะไรขึ้น นายกำลังมองอะไรอยู่เหรอฮะฮะ
บ้านะ กำแพงสูงตั้ง ห้าสิบเมตรเชียวนะ
ฮะ พวกมัน ไททันเหรอ
กำแพง ถูกเจาะเป็นรูเลย พวกเราต้องไป ฮะเอลเรน
บ้านฉันอยู่ทางนั้น คุณแม่ก็
มิคาสะ มันจบสิ้นแล้ว เมืองนี้จะต้อง ถูก ไททันนับไม่ถ้วนเข้ายึดครอง
บ้านของเราต้องไม่เป็นไร พอเลี้ยวตรงหัวมุมนั่นบ้านของพวกเราจะต้องอยู่ คุณแม่ครับ คุณแม่
เอเดน
มิคาสะเธอจับตรงนั้น ช่วยฉันยกเสานี่ออก เร็วเข้ามิคาสะ
รู้แล้วค่ะ พวกไททัน บุกเข้ามาแล้วใช่ไหม เอเรนพามิคาสะหนีไปซะ เร็วๆเข้า
ก็อยากหนีอยู่หรอก แม่ก็รีบออกมาสิ
ขาของแม่ถูกซากทับ จนหักหมดแล้ว ถึงแม่จะออกไปได้ก็วิ่งไม่ไหวหรอก ลูกเข้าใจไหม
เดี๋ยวผมจะแบกแม่วิ่งไปเอง
ทำไมลูกถึงไม่ฟังที่แม่พูดเลยนะ ขอร้องล่ะฟังคำขอสุดท้ายของแม่หน่อย มิคาสะ
ไม่ค่ะ ไม่นะคะ
ถึงเป็นแบบนี้พวกเราสามคนก็จะ คุณฮันเนส พาพวกเด็กๆหนีไปเถอะค่ะ
อย่ามาดูถูกฉันนะคาร่า ฉันจะฆ่าเจ้าไททันและช่วยพวกเธอสามคนให้ได้
เดี๋ยวก่อนอย่าไปสู้กับมันนะ
แค่เด็กสองคนฉันช่วยได้แน่ๆแต่ตอนนี้ เป็นทีของฉันที่จะตอบแทนบุญคุณ ฮะ
นี่คุณฮันเนส ทำบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย
ขอบคุณนะ
คุณแม่ผม ยังติดอยู่
เอเรนมิกาซะ จงมีชีวิตอยู่ต่อไป อย่าไป
หยุดนะ
มนุษยชาติ ยังจดจำวันนั้นได้ ความน่าสะพรึงกลัวที่ถูกพวกมันปกครอง และความอัปยศเฉกเช่นถูกขังอยู่ ในกรงนก
その夢は心の居場所。命より壊れやすきもの。何度でも捨てては見つけ、安らかにさ眠れ。
脈打つ衝動に願いは侵され忘れてしまうほどまた思い出すよ。この美しき残酷な世界ではまだ生きていることなぜととばかりで、ああ僕たちはこの強さ弱さで何を守るのだろう。もう理性などないならば。
เขตชิกันชิน่าถูกทำลาย มนุษยชาติทำได้เพียงแค่ภาวนากรีดร้องและล้มตาย อย่างไรก็ตามแต่ ในใจของเอเรนนั้นสาบานว่าจะแก้แค้น